วันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้นำทีมลงพื้นที่หาเสียงสสปาร์ตี้ลิสต์นะครับเบอร์ 37 ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งแล้วก็ตลาดครุในเขตอำเภอพระประแดงนะครับพร้อมกับชูนโยบายคนละครึ่ง plus ก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ภายในตลาดนะครับให้การต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นทั้งสองตลาดเลยทีเดียวครับ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่หาเสียงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ 37 จำนวน 2 จุดนะครับที่อำเภอพระประแดงจุดแรกนายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งโดยทันทีที่นายอนุทินได้มาถึงครับ เจ้าอาวาสวัดบางน้ำผึ้งก็ได้มอบพระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่องค์จำลองเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่นายอนุทินนั้นจะเข้าสักการะท้าวเวสสุวรรณที่นายชนสวัสดิ์อัศวเหมเป็นผู้นำงบประมาณส่วนตัวมาจัดสร้างถวายให้กับทางวัดบางน้ำผึ้ง จากนั้นนายอนุทินก็ได้ลงพื้นที่พบปะทักทายกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อของแบบเป็นกันเองโดยตลอดเส้นทางการเดินทางของนายอนุทินนอกจากจะพบปะทักทายกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็ยังได้แวะชิมอาหารพร้อมอุดหนุนสินค้าที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้านำมาจำหน่ายครับ ต่อจากนั้นช่วง 14 นาฬิกาคณะของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ลงพื้นที่หาเสียงต่อที่ตลาดบางครุในซอยสุขสวัสดิ์ 70 โดยทั้งสองตลาดก็มีบรรดาแฟนคลับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนที่ทราบข่าวก็จูงมือบุตรหลานมารุมล้อมพร้อมกับมอบพวงมาลัยแล้วก็ดอกไม้ดอกกุหลาบรวมถึงขอถ่ายรูปเซลฟี่ครับ โดยตลอดเส้นทางก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็พี่น้องประชาชนตะโกนร้องรักนายกอนุทินพร้อมขอให้นายอนุทินกลับมาเป็นนายกอีกครั้งขณะเดียวกันก็มีบางคนได้ร้องขอให้นายอนุทินนั้นนำโครงการคนละครึ่ง plus กลับมาใช้อีกซึ่งตัวนายอนุทินก็ได้รับปากนะครับหากได้กลับมาเป็นรัฐบาลต่ออีกสมัย ส่วนการลงพื้นที่หาเสียงครั้งนี้มีนายถาปกรณ์กุลเจริญผู้สมัครสสเขต 6 เบอร์ 4 และนางสาวแพรวพรรณพุกพิบูลผู้สมัครสสเขต 1 เบอร์ 4 พรรคภูมิใจไทยรวมถึงผู้สมัครลูกพรรคครบทั้ง 8 เขตเลือกตั้งในจังหวัดสมุทรปราการมาช่วยหาเสียงอีกด้วยครับ ส่วนบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคภูมิใจไทยโดยรวมทั้งสองแห่งเป็นไปด้วยความคึกคัก
โอ้ยอยากได้หมดเลยเว้ย ประชารัฐด้วย ประชารัฐ ประชารัฐ
นายกอนุทิน นายกอนุทิน
ไปเดี๋ยวถ่ายให้